น้ำไหลเข้าชักโครกช้า ให้ทำการปิดวาล์วน้ำ จากนั้นหมุนสายน้ำดีออก แล้วถอดตัวกรองออก ล้างทำความสะอาด เมื่อล้างเอาสิ่งอุดตัน หรือสิ่งสกปรกออกหมดแล้ว ใส่ตัวกรองน้ำ หมุนสายน้ำดีเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้วเปิดฝาปิดถังพักน้ำชักโครกออก จากนั้นใช้คีมปากแบนหรือคีมปากจิ้งจก ทำการบีบสลักสีแดง แล้วดึงออก เปิดหัวชุดน้ำเข้าออก โดยใช้มือจับแกน แล้วบิดหัวชุดน้ำเข้าทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นก็สามารถดึงหัวชุดน้ำเข้าออกได้เลย เมื่อดึงหัวชุดน้ำเข้าออกแล้วทำการปลดออกจากตะขอลูกลอย ถอดชุดปิดน้ำหรือชุดไดอะเฟรมออก โดยใช้มือบิดทวนเข็มนาฬิกา แล้วใช้คีมดึงออก จากนั้นเปิดวาล์วน้ำเล็กน้อย เพื่อทำการล้างที่ท่อน้ำเข้า เมื่อสะอาดแล้วปิดน้ำ ล้างชุดหัวน้ำเข้า โดยที่ชุดหัวน้ำเข้าจะมีแผ่นซีลยางอยู่ นำออกล้างทำความสะอาด เสร็จแล้วใส่เข้ากับชุดฝาปิดบีบเข้าให้แนบสนิท จากนั้นล้างชุดปิดน้ำหรือชุดยางไดอะเฟรมให้สะอาด เมื่อสะอาดแล้วใส่เข้ากับแกนน้ำเข้า โดยทำการกดลงเล็กน้อย แล้วบิดตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อก จากนั้นใส่ชุดหัวน้ำเข้า โดยเกี่ยวเข้ากับตะขอลูกลอย ใส่เข็มเข้าในชุดยางไดอะเฟรม หมุนไปตามเข็มนาฬิกาให้เข้าล็อก ใส่สลักล็อกชุดหัวน้ำเข้า เสร็จแล้วเปิดวาล์วน้ำ เมื่อน้ำเต็มถังพักแล้วก็สามารถกดใช้งานชักโครกได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ชักโครกน้ำไม่ไหลเข้า หรือไหลเข้าช้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ